อ่ะขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนายกระเบื้องนะ วันนี้จะมาบอกทุกๆคน ให้ทำความเข้าใจให้ตรงกันเกี่ยวกับเรื่องของนิยายนะครับผมอ่ะก่อนจะไปฟังนิยายของเรา ผมอยากจะให้ทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนที่จะไปฟังนิยายของเรา นิยายในเรื่องเอ่อช่างตำนานของช่างตีเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ในส่วนนี้ผมอยากจะพูดอยากจะทำความเข้าใจกับทุกๆคนก่อนที่จะ เริ่มทำนิยายให้ทุกๆคนได้ฟังก่อนที่จะมาฟังไปทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ ไปเลย ผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ แต่ว่าเอามาเป็นข้อๆให้ทุกๆคนได้ฟังกันเพื่อทำความเข้าใจตรงกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งก่อนจะไปฟังนิยายของเรานะ ผมแบ่งเอาไว้ทั้งหมดสิบข้อตามนี้หนึ่งคือ ผม การทำจะแบ่งจังหวะการวรรคคำถ้อยคำหรือว่าประโยคในการพูดเนี่ย ผม ใช้คำพูดที่ไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไปตามความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวของผมอยากจะให้ฟังเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือฟังธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าใครจะฟัง หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือว่า สองจุดศูนย์ ก็ตามสะดวกตามสบาย ถ้าผู้ฟังต้องการจะฟังแบบไหนเป็นส่วนตัว ขอให้กดสปีดฟังไปนะครับ หรือจะเอาช้าก็ได้ อ่ะ ตามนั้นนะ แต่ว่าที่ผมทำจะทำให้เป็นกลางมากที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าเร่งผมให้พูดไว อย่าบอกผมให้ทำช้าลง ผมจะทำของผมแบบนี้นะครับ อ่ะ ข้อที่หนึ่งปัดตกไปละ มา ข้อที่สอง คำปริบทหรือคำบริบทในนิยายจะถูกเปลี่ยนไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ อย่างเช่น มาดูประโยคนี้นะ ทุกคนเห็นใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวจะอ่านไม่เจอกัน ตรงเนี้ยของเดิมพูดเอาไว้ตามนี้ แต่แต่ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนมันล่ะ ถ้าผมไม่พูดตามนี้ แต่ว่าผมใช้คำว่า ตามบทนิยายที่ผมพูดเลยนะ ยี่บ้าเอ้ย ค่าความฉลาดติดลบห้าสิบแต้มอย่างนั้นเหรอ นี่มันบ้าไปแล้วแน่ๆเลย โดยค่าความฉลาดสามสิบแต้มของเราที่มีอยู่ตอนนี้ เรายังโง่บัดซบอยู่เลย ถ้าเกิดว่ามันจะต้องติดลบห้าสิบแต้มจริงๆแล้วก็ มีหวังเราได้กลายเป็นไอ้งั่งแน่ แถมขุนนางในเมืองทุกๆคนก็ยังเหม็นขี้หน้าเราอีก ข้อดีของภารกิจนี้มันอยู่ตรงไหนกันแล้ววะเนี่ย ทำไมถึงได้มีภารกิจบัดซบแบบนี้ในเกมได้ล่ะโถ่ย ก็ประมาณนี้นะทุกคน จะเห็นว่าผมไม่ได้ใช้คำตามบริบทนิยายคำพูดของมันเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่ออรรถรสเพื่อความสนุกสนานในการฟังอาจจะมีหยาบโลนบ้างก็ต้องขออภัย แต่ไม่ให้หยาบจนเกินไปจนแบบด่าเสียหายหายอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะอ่ะตามนี้นะ ข้อที่สองของผม ไปสู่ข้อที่สาม คำสรรพนามแทนตัวละครอาจจะมีการถูกแก้ไปบ้าง แต่แต่แต่ผมจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาของนิยายให้ผิดเพี้ยนบิดพลิ้วนะครับผม อย่างเช่นคำว่าขุนนางอัชเชอร์นะ เนี่ย ตัวเราจ้องมองอัชเชอร์ ผมอาจจะใช้เป็นตัวเราจ้องดูเอิญอัชเชอร์ด้วยสายตาที่อาฆาตแค้น อีกพร้อมทั้งยังสาปแช่งเงียบๆอยู่ภายในใจ อะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็คืออย่างสมมุติคำสรรพนามที่แทนตัวของหนังสือ อ่ะ นี้น่าจะเป็นคำนามหรือเปล่า หนังสือหายากแห่งแพ็กมา ผมจะใช้เป็นคัมภีร์ผู้สืบทอดแพ็กมา เป็นเพราะว่าทุกคนจะสงสัยใช่ไหมเฮ้ย นี่เราอ่านเป็นหนังสือหายากแพ็กมา ทำไมไอ้เบื้องมันบอกว่าคัมภีร์ผู้สืบทอดแพ็กมาวะ คนละเรื่องกันเลยนี่หว่า มั่วแล้ว จริงๆไม่ใช่ทุกคน ตอนท้ายของนิยายที่อ่านเนี่ย ถ้าใครอ่านไปถึง หนึ่งพันสองร้อย บวก หรือว่า หนึ่งพันสามร้อย เหมือนผมแล้วเนี่ย จะรู้นะว่ามันไม่ใช่หนังสือหายากของแพ็กมา มันคือคัมภีร์ผู้สืบทอดแพ็กมานะครับทุกคน ถูกระบุเอาไว้ว่าเป็นคัมภีร์ ไม่ใช่หนังสือตามที่คนแปลตอนแรกแปลเอาไว้นะ ก็ตามนี้นะ เอาล่ะ มาถึงข้อที่สี่ของเรา การเล่าเรื่องเนี่ย ในช่วงแรกๆ ตัวละครเอกของเราพระเอกเนี่ย จะใช้การเล่าแทนตัวเรา แทนตัวนะ แทนตัวว่าเรา ซึ่งมันเป็นการเล่าภูมิหลังของตัวเองนะ เหมือนกับมุมมองนักอ่านพระเจ้าอ่ะ จะเหมือนกับเป็นตัวเองที่ผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าส่วนท้ายที่สุดของการเล่าเรื่องทั้งหมดแล้วอ่ะ จะถูกเปลี่ยนให้เป็นบทอธิบาย ซึ่งเป็นมุมมองบุคคลที่สาม ก็เหมือนกับนิยายทั่วๆไปนะทุกคน ตามนี้นะ ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมตอนแรกมันเล่าเรื่องแปลกๆนะ ตอนหลังๆมาทำไมมันเล่าไม่เหมือนตอนแรกเลย ตามนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของที่ห้า คำอธิบาย description ใต้คลิปเนี่ย พยายามเถอะ อ่านกันหน่อยนะ เพราะไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็แล้วแต่ที่ครีเอเตอร์หรือว่าคนทำ YouTube ทั้งหมดทำออกมาเนี่ย เขาจะมีการใส่ข้อความลงไปเพื่อสื่อสารว่าคลิปเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร มีการอ้างอิงอะไรบ้าง มีส่วนขยายคือไปเอาเพลงจากที่ไหนมาใช้อะไรยังไงเนี่ย เขามีคำอธิบายใต้คลิปเอาไว้นะ จะได้ไม่เกิดการถามว่า เอ้ย นี่มันนิยายเรื่องอะไร นี่มันนิยายเกาหลี หรือว่าจีน หรือว่าอะไร อ่ะ เผื่อใครจะสงสัยนะครับ ฝากไปดูกันด้วย เพราะว่าบางทีผมอาจจะมีการใส่ข้อความอะไรลงไปเพื่อสื่อสารนะครับ นะ พยายามดูกันหน่อย ส่วนที่หก กดไลค์นะกดฟรีกันนะครับ ไม่ไม่เสียตังค์กันนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมเนี่ยขอความกรุณาหน่อยเถอะ กดให้ผมแล้วกัน ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับ ใครไม่กดก็ไม่ว่ากันนะ ข้อที่เจ็ด dislike นะใครจะกดก็กดได้ เพราะผมก็เข้าใจว่ามันมีคนที่ไม่ชอบ แต่ขอเถอะ ขอพร้อมกับคำอธิบายเอาไว้ด้วย ว่าไม่ชอบตรงไหน เฮ้ย กูไม่ชอบมึง กูไม่ชอบขี้หน้ามึง กูกดอย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ใช่นะ ถ้าเกิดว่ากดแล้วมาอธิบาย หรือว่ากดว่าเออไม่ชอบกูแบบนั้นน่ะ ผมจะถือว่าไอ้คนที่กดเนี่ย คุณเป็นผู้รับสื่อที่ไร้ซึ่งคุณภาพ ไม่มีสาระนะครับผม ข้อที่แปด การลงคลิปของผม จะลงตามช่วงเวลาที่ผมสามารถทำได้ ทุกคนที่ฟังผมมาแต่แรกติดตามผมมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจะเข้าใจนะ ว่าผมสามารถทำได้หลังจากเลิกงานเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าทวง อย่าทัก อย่าด่า อย่าประท้วงหรือว่าตัดพ้อผม เพราะต่อให้ผมจะอยากทำให้พวกคุณมากแค่ไหน หรือว่าอะไรยังไง ผมก็ไม่มีเวลาทำให้ได้ ผมลงให้ไม่ได้หรอกนะครับ เวลาของผมตื่นนอนมาเนี่ยก่อนหกโมง ผมต้องเตรียมตัว พาน้องแต่งตัวไปโรงเรียน น้องผมกับผมห่างกันเยอะนะครับ ผมเป็นพ่อน้องผมได้เลยนะ น้องผมอยู่แค่ป หก แต่ผมเนี่ยมันแก่แล้วทุกคนลูกสองแล้ว ก็ตามนั้นนะ ตื่นมาก่อนหกโมง ไปทำงานเข้างานแปดโมงเช้าเลิกงานสองทุ่ม กลับมาถึงบ้านเกือบสี่ทุ่ม แล้วยังต้องมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเนี่ย ไม่ว่าจะกี่เรื่องกี่อะไรก็แล้วแต่ผมไม่เคยบ่นเลยนะว่าผมเหนื่อย ผมถือว่าผมทำแล้วผมสนุก คนดูของผมมีความสุข ผมโอเค ผมทำให้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าด่าอย่าประท้วงอย่าทวงผมนะ ตามนี้ ข้อที่เก้า เรื่องของลิขสิทธิ์ที่ผ่านมา ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าการทำนิยายเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ ผมเนี่ยโดนปิดไป สองสาม ช่องแล้วนะทุกคนอ่ะแต่ว่าเรื่องเนี้ยเรื่อง Overgear เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะโดนเพราะมีการเอารูปมาใส่ เป็นเพราะว่าตอนที่ผมโดนเนี่ยมันถูกระบุเอาไว้ว่าผมละเมิดเรื่องของ artwork นะครับทำให้ผมทำใหม่รอบนี้ผมจะไม่ใส่รูป ไม่ต้องทวงนะทำไมไม่มีรูปวะ ตามนั้นนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเรื่องด้วย ซึ่งใครเข้ามาฟังผมอาจจะรู้นะว่ามันเป็นเรื่องอะไร เพราะในนิยายมีการบอกเอาไว้ ซึ่งทุกๆคนผมคิดว่าคุ้นเคยกันดี นิยายเรื่องนี้คนชอบเยอะ เป็นนิยายชูโรงของผม ไม่ใช่ของผมหรอก เป็นนิยายชูโรงในช่องของผม ทำให้ทุกคนรู้จักผมนะ แล้วก็ข้อที่สิบ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันสุดท้ายละ ผมคิดว่าผมจะเปิดเพจใหม่ เพราะว่าเพจเก่าผมโดนแบนไม่ให้สร้างรายได้ไปแล้วนะ อาจจะโดนพ่วงไปด้วยในเรื่องของ การปิดช่องตอนนั้น นะทุกคนนะ ผมเปิดเพื่อที่หวังจะสร้างชุมชนขึ้นมา แล้วที่สำคัญที่สุดคือผมหวังที่จะมีรายได้เพิ่มอีกช่องทางผ่านทาง Facebook เพราะว่ามันเป็นเรื่องในอนาคต ผมอาจจะมีการทำคอนเทนต์อื่นเพิ่มเติม อาจจะไปเที่ยวแล้วถ่ายวิดีโอมา ไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนๆแล้วมีถ่ายมา หรือว่าอาจจะเล่นเกมแล้วเอาลงทำงานผมก็ทำเป็นเกี่ยวกับงานช่าง อาจจะมีการแนะนำทริค แนะนำเกี่ยวกับความรู้ลงไป ซึ่งมันเป็นเรื่องของอนาคตอันนั้นข้ามเอาไว้ก่อน แต่ว่าอยากให้รอติดตามกันเอาไว้ อาจจะมีการเปิดเพจนะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดหรอก แต่เพียงแค่บอกเอาไว้ ก็ประมาณนี้ทุกคน สิบ ข้อ ทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนจะไปรับฟังนิยายในช่องผม พูดยาวหน่อยอะไรหน่อยก็ให้มาฟังกันด้วยนะ อยากให้ฟังกัน กด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ฟังก็ได้ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันช้าเกินไป ซึ่งผมเป็นคนที่ อธิบายไม่เก่ง เรียบเรียงคำพูดไม่ถูก ขออภัย ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดพลาด ผมใช้ถ้อยคำอะไรที่ทำให้ทุกๆคนไม่สบายใจ แต่ผมขอขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงที่ให้การสนับสนุนผมนายกระเบื้องด้วยดีเสมอมา เพราะฉะนั้น การที่คุณจะเข้ามาสนับสนุนผมด้วยการกดไลค์ผมขอบใจ การที่เข้ามาติดตาม ผมก็ขอบคุณ โดเนทให้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่สน แต่ว่าก็ขอขอบคุณอีกช่องทางหนึ่งว่า ถ้ากดคนที่โดเนทมาเนี่ย แล้วผมขอเถอะ โดเนทแค่ตามกำลังที่มีก็พอครับ ไม่ต้องโดเนทมากเกินไป เพราะเดี๋ยวจะเดือดร้อนกัน ยุคนี้เศรษฐกิจกำลังหา หากินกันลำบากนะทุกคน ผมก็เข้าใจทุกๆคน ผมไม่ได้พยายามเรียกร้องนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้โดเนทมา สามารถเป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่องทางก่อนหน้านี้ กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันให้กำลังใจผมได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ แต่อาจจะตอบไม่ครบ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมนายกระเบื้องก็คงจะต้องขอจากลาทุกๆคนไปแต่เพียงเท่านี้นะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน ธันวาคม ปี หกสาม หรือคริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ สามทุ่มแล้ว ผมขอตัวไปทำก่อน ตอนนี้ผมอัดโอเวอร์เกียร์ค้างเอาไว้ ทุกคนจะเห็นว่าผมยังไม่ได้ตัดคลิปเลย ผมจะพยายามทำออกมา หนึ่ง คลิป สาม ตอนให้ทุกๆคนได้ฟัง แล้วก็ทำอาร์คคู่ไปด้วย แต่จะเน้นทำอาร์คมากกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกเวลาผมไม่ค่อยมี ขออภัยด้วยถ้าเกิดผมทำช้านะครับผม อย่าด่าผม นะครับ ขอร้องเถอะ เพราะว่าอยากให้ทุกๆคนเข้าใจผมด้วย ผมก็มีหัวใจเหมือนกันนะ ผมก็คนนะ <laughs> ตามนั้นครับ เอาล่ะ ขอจากลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ